สวัสดีจ้า น้องอัฑฒ์ชาแนล สิพาน้องเพื่อนๆ มาเบิ่ง มาขึ้นบ้านใหม่ให้พี่ชาย บ้านเพิ่นสร้างใหม่ ไฟไหม้บ้านเพิ่น บ่ทันได้พอเดือนเด้เนาะ ไฟไหม้เนาะ นั่นสถานหม่องไฟไหม้ บ้านหลังเก่าเพิ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ บัดใดยูทูบของแท้ตัว
นี่แหละยูทูบ
พูดท้ายเอาเลย ผู้ใดอยากเอาหญ้าบนทุเรียนบุญ
ใส่หญ้า
อยากแล้ว
<laughs> อันนั้นนั่นหม่องไฟไหม้ ไฟไหม้บ้านหลังเก่าเพิ่น ต้นยางกะลวกเบิด
หญ้าย้อนเขาฉีดยาป้าไว้หั่นบ่
ใส่
โอ้ย ภาครัฐนั่น นี่มันคือเขาเกี่ยวอยู่ เอาหนาเกี่ยว
มีเจ้าของบ้านเพิ่น ไฟไหม้ ปู๊นสวนทุเรียนเพิ่น ทางนั้นเป็นสวนทุเรียน เพิ่นก็มาทำการเกษตร แต่กี้เพิ่นก็อยู่จังหวัดจันทบุรี ก็กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองเฮา เพิ่นมาปลูกทุเรียนอยู่บ้านจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ นี่บ้านใหม่เพิ่น พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะ มาสร้างซอยกัน
โอ้ย พุ่นใส่เรียบร้อยแต่เห็นมอนแจกันก่อน โจกขี้ดินทราย ผู้จัดโตโมให้ เอาไปใส่ยังใส่
พู้นสวนเกษตรเพิ่น พูดลงไปหุ่น
<laughs>
ดีนี่นะ
เกี่ยวลงไปนี่
บรรยากาศดีค่ะ
นั่นผู้มาปลูก
ของเราเบิดแม่นบ่นี่เดินนี่
พูดเดี๋ยว
15 ไร่ ที่เพิ่น 15 ไร่ค่ะนี่ เออ พูดละติ ยางข้างในห้องไฟพ่อลุง บ่
สุดเท่านี้บ่มีบ้านอื่นมาแกมเลยว่ะ เพิ่นบ้านเฮาอยู่นี่แหละ
บ่ พุ่น ป่าหมากถั่วเพิ่น สวนเกษตร สวัสดีค่ะ คุณชนิดา ป่าหมากถั่วเพิ่นมาโพดค่ะ บรรยากาศดีดี ไฟไหม้บ้านเพิ่นบ่เหลือหยัง เงินคำกำก้อยก็ไหม้เบิด เสือแต่เสื้อผ้าคาคิง ผักบุ้งบ่พ่อลุง
เกี่ยวต้องมันก็มี
อืม
แล้วงานกันฟังมันนี่ก็ได้ทุกส่วน
อันนี้มันเป็นอย่างสันนี่เป็น
เพิ่นตัดยางถิ่มแต่ก่อนเพิ่นปลูกยางเนาะนี่เนาะ
โอ้มันแต่ยางทีม
บ่พ่อลุง
ก็คือว่าปลูกหมักอือหมักอะไรเนาะหมักปากหอมเนาะ
โอ้แล้วก็ปลูกหลายอย่างหลายเนี่ย
โอ้ยปลูกเบิดเลยจังหน่อย
นี่คือเบิ่งนี่เบิ่งผักบุ้งเรานี่เราเก็บขายได้เด้นี่
หม้อนี่บ่ปลูกทุเรียนเบิดแล้วนะ เนาะ
เกี่ยวกับดินเนี่ย แถวน้ำเยื่อนน้ำเยื่อนนี่เขาใส่รถมาขายนี่โอ้ย
อันใดล่ะมะอื้อบ่
ทุเรียนทุเรียน
โอ้ทุเรียน
ระบบน้ำ
เสียดายเนาะอัน
ระบบน้ำนี่
แล้วตัดยางถิ่มแต่เสียดายนี่เนาะ
ดินน้ำดินเขาเป็นดินแดงๆดินหินแห่
15 ไร่แล้วปลูกยางเบิดได้เนาะตะกี้เนาะ
มันสิมาขึ้นแห่
แล้วก็มาตัดถิ่มปลูกทุเรียนบาดนี้
แถวแล้วทีวันนี้
ทุเรียนตายเบิด
มันเป็นแบบมันใหม่ได้ยังไง
กับไฟฟ้ามันลัดวงจรไฟฟ้ามันช็อตมันหยังนี่แหละ แขกเรือกำลังมาญาติสีพี่น้อง
ไหนมาเป็นจังมันแปลก
มาปอนก่อนสบายว่าแต่ด้วย ตัดมัน
คนว่า มันพาไปได้ไกลใหม่ ใหม่ๆมาบ่แม่นหรอกว่า
มันก็จะเป็นข้อใหม่ซะเนาะมันก็ใหม่ซะอยู่นี่มันมีให้มันมาเด้
ไฟเห็นบ่
ใหม่เจ้าดิบอยู่มาเขาบ่แม่นหรอกคือว่า
อยากมาไหนพญายทางนั้น
ซื้องัวเลี้ยงเนาะหญ้าหลายค่ะ
มาประกอบบุเข้าบ้านแถวเฮานี่
ใส่
ปลายาง
ยางนี่
ประกอบ
ของมันประกอบบ่
ก็เป็นตะอยู่ตลอดเนาะ
เป็นแต่อยู่เนาะ
สร้างกับมาหันนะครับประกอบ
โอ้ยบรรยากาศดี ตะเบ็นกำลังสิขึ้น
หลายอยู่ตัวนั้นมุนเนาะหลายโพด
คือเป็นปลาเนาะ
เขียนก็ต้องเสียงไปแล้ว
ใส่ ป้านี่วะ <laughs>
คือไว้กับการนี้ดิ
เอองามปานนี้นะเบิ่งเฮือนเพิ่นหลังมางามนึง
โอ้นี่คือมันเป็นมึงยอกๆอยู่นี่มึง
ฮะว่า
สดๆออกมา
เจ้าบ่มาเฮ็ด ไฟไหม้บ้านเพิ่น สร้างขึ้นใหม่ ก็อบตร่วมมือร่วม แรงร่วมมือกันกับชาวบ้านมาสร้างซอยกัน เก็บเงินเก็บคำ นำหมู่บ้านบ้านนั่นบ้านนี่เพิ่นก็บริจาคมาแน่ เออซอยกันคนละไม้ละมือ ต้นกอไม้กอหน่อไม้ไฟไหม้ ต้นยางไฟก็ไหม้
คันสิบ่เอาหญ้าซะก่อนเพิ่นย้านเพิ่นวิ่ง เพิ่นย้านเพิ่นเมามันสิบ่ได้
คุณเพิ่นปลูกหมากถั่ว สวนถั่วเพิ่น เพิ่นปลูกถั่วเพิ่นเป็นแม่ค้าตลาด เพิ่นไปขายของ แตง โอ้คือเอากระสอบมาหน่อยแท้ โอ้ย ลืมกระติบข้าว กระติบข้าวมาจังหันน้ำเพิ่น ใส่จะเอาไปละบะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ใส่ต้นยางเจ้าต้นทั้งพี่วะ
คืนนั้นว่าเพิ่นมาเพิ่นก็ มาเฮ็ดของเพิ่นต่างหากเด้อน่ะ
ลวกหลายต้นในลวกอันลวกในห้องเจ้าอ่ะ
เออ
โอ้ทวดกันมา
มาก็เพิ่นบอก
อ่า
เพิ่นบ่บอกก็บ่มา ว่าสิมาบ่ได้
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ละจ้า น้องอัฑฒ์ชาแนล กดไลค์กดแชร์ให้น้องอัฑฒ์ชาแนลในเด้อค่ะ สวัสดีจ้า